เสร็จแล้วขออนุญาตนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับท่านครับ นะครับ
มองตรงกลางได้เลยนะครับ
กลางนะครับมองตรงกลางทุกท่านนะครับ
และสำหรับช็อตต่อไปนะครับ
เดี๋ยวนะขอวิดีโอด้วยนะครับสักครู่นะครับ
ขอความกรุณา ขออนุญาตเป็นวิดีโออีกหนึ่งช็อตนะครับ วิดีโออีกหนึ่งช็อตนะครับ
เดี๋ยวขอวิดีโอสักครู่
ขออนุญาตยังใส่หน้ากากอนามัยอยู่นะครับเป็นวิดีโออีกหนึ่งช็อตนะครับ
นะครับ
เชิญพี่สื่อมวลชนได้เลยนะครับ สำหรับพิธีเปิดในครั้งนี้ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับสำหรับอีกหนึ่งช็อตนะครับรบกวนทุกท่านถอดหน้ากากอนามัยครับ
เรียบร้อยครับถอดหน้ากากได้ครับ พี่ก่อน
และนี่แหละครับคือความร่วมมือกันนะครับสำหรับทางวช.
เดี๋ยวช็อตแรกขอเป็นวิดีโอก่อนนะครับเดี๋ยวให้วิดีโอ
เองนะครับ หรือทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับแล้วก็คณะผู้ทรงคุณวุฒิคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับที่ร่วมกันทำให้งานในครั้งนี้นะครับ
ช็อตแรกขอวิดีโอก่อนนะครับวิดีโอก่อนนะครับพี่สื่อเตรียมตัวนะครับ
ประสบผลสำเร็จครับแล้วก็เป็นโครงการต่อเนื่องต่อไปเพื่อที่เราจะเห็นเยาวชนหรือว่าคนไทยนะครับเก่งมากยิ่งขึ้นในผลงานการประดิษฐ์หรือการคิดค้นต่างๆเพื่อที่จะก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นผลงานระดับประเทศระดับชาติแล้วก็ระดับสากลต่อไปนั่นเองนะครับ
ครับพี่สื่อเชิญครับเชิญครับพี่เชิญครับ
เชิญสื่อมวลชนเลยนะครับ
ครับขออนุญาตกล้องหน่วยงานนะครับพร้อมนะครับ1 2 3ครับ
เดี๋ยวสักครู่ภาพเคลื่อนไหวนะครับ
ครับ
ระหว่างนี้นะครับถ้าท่านใดที่สนใจก็เรียนเชิญได้นะครับที่ชั้น1อาคารวช.1นะครับแล้วก็บริเวณโถงชั้น1อาคารวช.4เช่นเดียวกันนะครับแล้วโอกาสนี้ต้องเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุก
ครับเรียบร้อยครับ